โดยในภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสนะครับ ก่อนที่จะประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ โดยกัลยาณมิตรอัมพรฮานาวะ กัลยาณมิตรนฤมลทามูระเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ภาคสายนะครับพระอาจารย์บรรจงปัญญาชัญโยให้ความเมตตาเป็นท่านประธานสงฆ์มีการร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญผ้าป่านะครับเพื่อร่วมสร้างอาคาร แปดสิบ ปี บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรสมจิตซาโต้กัลยาณมิตรอัมพรฮานาวะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีถวายน้ำมันนะครับสำหรับฮีเตอร์หรือว่าเครื่องทำความอุ่นให้เกิดขึ้น โดยมีกัลยาณมิตรเยรตา สุงิยามะ แล้วก็กัลยาณมิตรพัชรินทร์ฮางะฮางิฮาระครับเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้มอบของขวัญที่ระลึกนะครับให้แก่คณะท่านประธานกฐินทุกคณะ ซึ่งจะเป็นภาพของท่านเจ้าภาพที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญได้ถ่ายภาพคู่กับผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ได้ตามระลึกนึกถึงบุญ จากนั้นทุกท่านนะครับก็รับพรพระกรวดน้ำนะครับอุทิศบุญไปยังบรรพบุรุษด้วย ภาคค่ำเป็นกิจกรรมพิเศษของชาวท้องถิ่นนะครับในประเทศญี่ปุ่นเป็นการสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยการจัดพิธีลอยกระทงธรรมเห็นภาพบรรยากาศนะครับทุกท่านก็มีโอกาสเรียมกระทงด้วยตัวของทุกท่านเอง ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่านะครับแล้วก็ได้มีโอกาสปฏิสันถานกับชาวท้องถิ่นถึงประวัติความเป็นมาของกิจกรรมในประเพณีลอยกระทงว่ามีมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อผูกพันให้ใจผูกกับไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยโดยการลอยกระทงนี้เองถือได้ว่าเป็นการลอยประทีปถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยครับ